วีนาซิงเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2025 และตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นนักสู้ 8 ปีที่เธอเลือกจะใส่รองเท้าส้นสูง เพื่อยืนอยู่บนเวทีนางงาม สะท้อนถึง passion ความฝันและเป้าหมายอย่างแท้จริง นั่นก็คือการเป็น Miss Universe หรือว่านางงามจักรวาล ตลอด 8 ปีบนถนนเส้นนี้ เธอคนนี้ผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะได้สวมมงกุฎ They Say That จะเล่าให้ฟังค่ะ วีนาเดินเข้าสู่เส้นทางนางงามจักรวาลตั้งแต่ปี 2018 ด้วยความสวย สูง เครื่องหน้าคมเข้ม ด้วยความเป็นลูกครึ่งไทยอินเดีย เลยทำให้ได้รับความสนใจจากแฟนนางงามจำนวนมาก และทะยานขึ้นสู่ตัวเต็งในปีนั้นทันที แต่ท้ายที่สุดเธอก็ไปไม่ถึงฝัน จอดอยู่ที่ตำแหน่งรองอันดับ 3 ซึ่งปีนั้นนิ้งโสพิดาคว้ามงกุฎไปครองต่อมาในปี 2020 วีนาตัดสินใจลงสนามอีกครั้ง หลังเปลี่ยนผู้ถือลิขสิทธิ์ การกลับมาครั้งนี้ของเธอได้รับเสียงเชียร์อย่างท่วมท้น และถูกยกให้เป็นตัวเต็งอีกครั้ง แต่ก็ต้องผิดหวังซ้ำสอง จอดแค่ตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง และในปีนั้นอแมนดาออบดัมสวมมงกุฎเป็นตัวแทนประเทศไทย ความผิดหวังในครั้งนั้นทำให้เธอตัดสินใจประกาศแขวนส้นสูง และแต่งงานมีคู่ชีวิต เพื่อปิดจบเส้นทางนางงามแต่เมื่อเวที Miss Universe เปลี่ยนกติกาครั้งใหญ่ ด้วยการไม่จำกัดอายุผู้เข้าแข่งขัน และเปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว สามารถเข้าร่วมประกวดได้ วีนาจึงตัดสินใจกลับมาบนเส้นทางขาอ่อนอีกครั้งในปี 2023 แต่การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด นอกจากจะต้องแข่งขันกับผู้เข้าประกวดเบอร์ใหญ่หลายคน เธอยังต้องสู้กับเสียงของคนที่ไม่ได้เชียร์ว่ากลับมากี่ครั้งก็ยังไม่มง เกิดเป็นไซเบอร์บูลลี่กันเกลื่อนเพจนางงามแถมในปีนั้นโชคชะตายังไม่เข้าข้างเธอจริงๆค่ะ วีนาจอดอยู่ที่ตำแหน่งรองอันดับ 2 หลังต้องพลาดมงกุฎให้กับแอนโทเนียโพซิล เจ้าของดีกรีมงกุฎระดับ international แต่นั่นไม่ได้หยุดฝันของเธอในการชิงตั๋วไปสู่เวทีจักรวาล หลังจากพักไป 1 ปี วีนาประกาศลงประกวด Miss Universe Thailand อีกครั้งในปี 2025 และยังเป็นปีที่ลิขสิทธิ์เปลี่ยนผ่านมาอยู่ในมือของเจ้าพ่อนางงาม อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลแบบที่ไม่มีใครคาดคิดนั้นทำให้วีนาต้องปรับเปลี่ยนเกมทุกอย่างเพื่อให้เข้ากับ The New Era หรือยุคใหม่ของ Miss Universe Thailand นั่นเอง และใช่ค่ะ นี่คือปีของเธอแบบไม่มีใครต้านได้ สุดท้ายชื่อของวีนาปวีนาซิงห์ก็มี title ต่อท้ายว่า Miss Universe Thailand 2025 พร้อมมงกุฎเกียรติยศที่เปรียบเสมือนตั๋วจากประเทศไทย ให้เธอไปยืนบนเวที Miss Universe นั่นเองเพราะอะไรวีนาถึงกลายเป็นนางงามแถวหน้าที่มีแฟนคลับมหาศาล They Say That เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ วีนาคือนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อให้ผิดหวังซ้ำกี่ครั้ง แต่ passion ในการยืนบนเส้นทางจักรวาลก็ยังคงชัดเสมอทำให้เธอได้ใจกองเชียร์อย่างล้นหลาม เพราะแฟนนางงามไม่น้อยที่ฝันจะเห็นวีนาเป็นตัวแทนประเทศเพื่อสู้ศึกนางงามจักรวาล การสู้กับคำบูลลี่ทั้งเชื้อชาติรูปร่างหน้าตา ถึงจะสวยขนาดไหนก็ไม่วายถูกแฟนนางงามบางกลุ่มสับเละ แต่นั่นก็ดูเหมือนจะเป็นโอกาสในวิกฤต เพราะคนไม่น้อยที่เห็นใจเธอที่ต้องเจอคำดูถูกมากมายในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง และพวกเขาเหล่านั้นก็หันกลับมาเชียร์เธอด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่แฟนนางงามไทย แต่การประกวดครั้งล่าสุด มีแฟนคลับจากต่างประเทศบินไกลมาเชียร์เธอถึงประเทศไทยโดยเฉพาะ ด้วยประสบการณ์และชื่อเสียงทำให้เธอได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ว่าเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนประเทศ และพวกเขาเหล่านั้นก็เฝ้ามองวันที่วีนาจะแข่งนางงามจักรวาลเช่นกันและที่สำคัญความภักดีของวีนาที่ยึดมั่นกับเป้าหมายเดียว คือการคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand เพื่อไปสู่จักรวาล ตลอด 8 ปีเธอไม่เคยหักเหไปประกวดเวทีอื่นเลยสักครั้ง ตอกย้ำให้ฐานแฟนคลับของเวที Miss Universe Thailand เชื่อมั่นในตัวเธอมากขึ้น แน่นอนว่าการกลับมาประกวดทุกครั้ง ปรากฏการณ์การรวมพลังของแฟนๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในนามชาวนาวีน่าทึ่งเสมอ และทันทีที่วีนาเป็น Miss Universe Thailand เธอขึ้นโพลเต็งหนึ่งของการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 นี้ทันที การกลับมาของวีนาไม่ได้สร้างแค่ความหวัง แต่ยังสร้างปรากฏการณ์ทางธุรกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วีนาสามารถสร้างยอดขายให้ MGI สูงถึง 32 ล้านบาท ไล่เลียงตั้งแต่ก่อนเข้าประกวดเวทีระดับจังหวัด วีนาสามารถไลฟ์ขายของให้ MGI ได้ถึง 10 ล้านบาท ต่อมาแคมเปญนานา Plastic Surgery Beauty and Travel Trip ทำยอดไปทั้งหมด 1.2 ล้านบาท แคมเปญ Best Seller Awards ทำยอดไป 3.5 ล้านบาท แคมเปญจักรวาล 2 ล้านภายใน 5 วัน นี่ยังไม่รวมยอดขายเล็กๆ น้อยๆ ตลอดการเข้ากองนะคะ บอกเลยว่าทำถึงสุดๆ นอกจากยอดขายแล้วยังมีกระแสจากการไปเมืองคานส์ที่เธอสามารถสร้างกระแสไวรัลและถูกพูดถึงในระดับสากลได้อีกด้วย เส้นทางของวีนาไม่ได้มีเพียงแค่มงกุฎที่สวยงามเท่านั้น แต่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าตามหาความฝัน ไม่ย่อท้อต่อความพ่ายแพ้ และไม่เคยหยุดที่จะลุกขึ้นสู้ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอไม่ใช่แค่ตำแหน่ง Miss Universe Thailand แต่คือการเอาชนะใจตัวเอง และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครอย่างแท้จริง